โลโลโทโรโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Drive Zone Online นะครับผมก็เป็นเกมมือถือเกมหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะแต่ว่าผมอยากแนะนำให้ทุกคนเล่นเพราะว่าหนึ่งคือภาพมันสวยครับแล้วก็สองคือมันเป็น Open World ครับคล้ายๆ Car Parking เลยนะครับผมมีด่านมีอะไรให้เราเลือกเล่นนะฮะเนี่ยฮะเราจะไป Open World กับเพื่อนก็ได้นะหรือเราจะไป Driving School ก็ได้นะหรือจะไปแข่งก็ได้นะมีมีระบบแข่งด้วยเหมือนกันนะครับผมนะมีหลายอย่างนะนี่ระบบ drift ระบบ circuit อะไรเงี้ย custom เกมมีมาให้แบบเยอะมากมายนะครับผมแล้วก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เน้นออนไลน์เป็นซะส่วนใหญ่นะครับคือเราต้องต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะถ้าเราไม่ต่ออินเทอร์เน็ตมันก็จะเล่นไม่ได้นะครับผมนะตอนนี้ผมก็ฟาร์มเงินมาได้ประมาณ สองแสน กว่าแล้วอยากจะไปเปลี่ยนรถนะครับผมจริงๆรถ เอ อี แปดหกเนี่ยคือรถในฝันของผมนะแต่ว่าการเวลาเปลี่ยนไปครับผมกลับดันชอบแปดหกเยอะมากกว่า เอ อี แปดหก ซะแล้วนะครับผมและตอนนี้สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือผมอยากได้รถคันใหม่ครับนั่นก็คืออยากได้คันนี้ นี่ จี อาร์ แปดหก นะครับผมราคาแสนเจ็ดนะครับอ่ะซื้อเลยดีครับผมจะรออะไรมาแล้วนี่นะเกมนี้ก็น่าจะไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์รถมานะครับก็สัญลักษณ์ก็จะแปลกๆหน่อยนะแล้วก็ชื่อรถก็จะแปลกๆหน่อยนะ <laughs> นี่ฮะ จี อาร์ แปดหก ครับสวยงามมากเลยนะครับผมซื้อเลยไม่รีรอนะฮะเย้ Unlock New Dakota จี ที โอ เจ็ด <laughs> ชื่อชื่อผมรับชื่อไม่ได้วะ <laughs> แล้วก็ระบบเกมนี้นะครับระบบแต่งรถแต่งอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็คือเขาจะต้องเก็บ อี เอ็กซ์ พี รถก่อนนะครับผมเก็บ อี เอ็กซ์ พี รถเพื่อจะได้ปลดล็อกของแต่งนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าผมอยากจะแต่งสปอยเลอร์นะครับผมเนี่ยผมจะต้องเก็บเลเวลรถให้ถึงเลเวลสิบก่อนถ้าถ้าอยากจะใส่อันนี้เห็นไหมอันนี้ก็ต้องเวลสี่นี่เวลยี่สิบเจ็ดนี่เวลสามสิบเจ็ดนะครับถึงจะสามารถแต่งได้อะไรอย่างเงี้ยเห็นปะก็คือเก็บเงินไปซื้อรถอย่างเดียวนะเงินเนี่ยมือมีไปซื้อรถนะส่วน skill เนี่ยก็คือไปฟาร์มเอาก็คือไปแข่งไปอะไรเงี้ยให้เลเวลรถมันเยอะขึ้นแล้วมันถึงจะปลดล็อกนะครับผมหรือมีวิธีทางลัดอีกทางหนึ่งนะครับนั่นก็คือเราไปเติม อี เอ็กซ์ พี ครับผมนั่นก็คือตรงนี้ฮะสามารถไปซื้อ อี เอ็กซ์ พี ได้นะครับเพื่อมาอัพรถของเรานะครับผมนี่ลงทุนลงทุน <laughs> อารมณ์เหมือนสายเติมอะอารมณ์ประมาณนั้นแหละนะฮะอ่ะตอนนี้ผมมีของอยู่นิดนึงนะครับนั่นก็คือมีเจ้า อี เอ็กซ์ พี เออผมมีสมุด อี เอ็กซ์ พี อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยอยากจะมาอัพรถนิดนึงนะฮะอยากจะแต่งให้มันสวยๆนะครับผมไหนมีสปอยเลอร์สวยๆไหมอันนี้ต้องอัพเลเวลถึงเท่าไหร่เนี่ยเลเวลสามสิบหกเหรอเลเวลสามสิบหกผมมีไม่ถึงอ่ะตอนนี้ผมมี อี เอ็กซ์ พี อยู่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นี่ใช้หมดไปเลยทีเดียวดีไหมไม่รู้เหมือนกันนะผมผมว่าผมปลดล็อกไปเลยดีกว่าครับมันจะได้ถึงเลเวลเท่าไหร่เนี่ยถึงเลเวลสามสิบนะครับผมอ่ะ confirm ไปเลยเย้ ส่งครับ อัปเกรดรถครับผม กลายเป็นเลเวล สามสิบเอ็ด นะฮะ ปลดล็อกของมาเพียบเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นของทางด้านของความแรงหรือว่าความสวยงามนะ มันก็จะปลดล็อกนะครับผม นะ bumper หน้าเปลี่ยนใหม่ครับ นี่เป็นแบบมีคิ้วนะ มี อ่า ลิ้นหน้านะครับผม สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก สวยงามมากไหน bumper หลังมีอะไรให้เปลี่ยนบ้าง อ่า มีเป็นแบบนี้นะครับผม ชุดแต่งนะ บาโฟเมตนะครับผม ฝากระโปรง ฝากระโปรง นี่ ฝากระโปรงสวยดี เอา เอานี้แล้วกัน อันนี้ดูสวยดีนะครับ สปอยเลอร์ สปอยเลอร์ สปอยเลอร์ผมใส่เป็นอันนี้แล้วกัน อ่า ผมชอบอันนี้ ผมชอบอันนี้ ไททานอซอรัสนะครับผม ชื่ออย่างก็เป็นอันนี้เลย เป็น <laughs> ไดโนเสาร์ <laughs> สเกิร์ตข้างนะครับผม ใส่อันได้อันเดียวนะ มี body kit ด้วยนะครับผม มี body kit ด้วยนะ อุ้ย เอาเรื่องจัดนะครับผม เออ ใส่ body kit ก็ดูสวยดีเหมือนกันนะทุกคน สวยดี สวยดี แต่ผมอยากได้อันเนี้ย Rocket Bunny นะครับ แต่ว่ามันซื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นของสุ่มจากตู้คอนเทนเนอร์นะครับผม เนี่ยอยากได้อันเนี้ยสวยดีนะครับ มาดูที่ performance นะครับผม เราสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างนะ มาดูกันที่ engine นะครับ ไปดูกันที่ อ่า หัวเทียนนะครับผม ใส่ไป อันนี้ก็ใส่ไป อ๋อ มันเป็น มันเป็นระดับนี่ว่า มันเป็นระดับนะครับผม ระดับการแต่งเครื่องนะครับผม อ่ะ ผมใส่สูงสุดก็คือเล เล เลเวลสามนะครับ เพราะว่าผมปลดล็อกไปได้แค่นี้นะ turbocharger นะครับผม ใส่ไปนะฮะ เพื่อความแรงของรถนะครับผม ท่อเพิ่งปลดล็อกได้แค่อันเดียวนะ เนี่ยมันจะต้องเก็บ อี เอ็กซ์ พี รถนะครับ มันถึงจะปลดล็อกให้เราใส่ได้นะครับผม ซึ่งการเติม อี เอ็กซ์ พี ให้เต็ม จะน่าจะใช้เงินประมาณสักห้าร้อยนะ ถ้าเอาแบบคันหนึ่งเต็มๆเลยนะ ประมาณห้าร้อยนะครับ ใส่ไปครับ มี drift กับแรลลี่ ผมใส่ธรรมดาไปได้ไหม เพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้จะ drift อะ <laughs> ใช่ไหม ผมจะเอาไปแข่งอะ เพราะฉะนั้นผม ผมขอไม่ drift แล้วกันนะครับ โช้คสปอร์ต อ่ะ ใส่สปอร์ตไป อ่า แล้วก็ยางนะครับ ยางมียาง drift ยางสปอร์ต ผมใส่สปอร์ตไปแล้วกัน ต่อไปก็ skin skin นี่เหมือนยัง ยังใส่อะไรไม่ได้นะ มาดูที่ paint job ดีกว่า อ่า เป็นยามาตั้มนะครับผม อ่า ติดข้างรถไว้ยามาตั้มแล้วกันนะครับผม เฟี้ยวฟ้าวดี เฟี้ยวฟ้าวดี แล้วก็ save ตรงไหนอ่ะ ไม่รู้ save ตรงไหนเหมือนกัน <laughs> เออ อ่า ต่อไป car color ครับผม สีแดงก็สวยนะ อ่า สีเขียวดีกว่า อ่ะ ประมาณนี้ครับผม นี่คือ จี อาร์ แปดหก นะครับ ที่เราได้ทำการซื้อแล้วก็แต่งมานะครับ เฟี้ยวฟ้าวน่าดูนะครับผม เดี๋ยวเจ้าคันนี้ไปเล่นนะฮะ อ่ะ ไปกันที่ห้องออนไลน์นะครับ ไปที่ Open World นะ ไปลองวิ่งคันนี้ดูซิว่าวิ่งดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็มันจะเฟี้ยวฟ้าวไหมนะ ไปสู้คนอื่นไหวหรือเปล่าว่างั้นเถอะนะครับ เพราะว่ารถ จี ที แปดหก เอ้ย รถ จี อาร์ แปดหก เนี่ยมันไม่ได้แรงนะครับผม เราก็อัพเครื่องไปได้หน่อยเดียวเองนะ โอเคครับผมมาแล้ว ไหนลองไปวิ่งดูดิ เฮ้ย เสียงก็ท่าอยู่ เสียงก็ท่า เสียงก็ท่า แต่ก็ไม่ได้แรงหวือหวาอะไรมากมายนะ ไม่ได้ไม่ได้แรงอะไรมากมาย โอ้โหโอ้โหโอ้โห รู้สึกว่าภาพจะกระตุกนิดนึง จริงๆแล้วเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างกินสเปคพอสมควรนะครับ อ้าว <laughs> มีคน มีคนมาขับรถชนผมเฉยเลยนะ เออ มีคนมาขับรถชนผมเฉยเลย เออ จะบอกว่าเกมนี้มันพาก มันพาก มันคุย มันเปิดไมค์คุยกันได้ด้วยนะครับผม เปิด เปิดไมค์คุยกันได้ด้วยนะ เฮ้ย เจอ เจอคนอื่นด้วยว่ะ อ่าหวัดดีหวัดดีนายหวัดดีหวัดดี เฮ้ย รถ รถเขาสวยอะ รถเขาสวยจัดๆเลยอะดูดิ เอ้ย เขาเปลี่ยนรถละ <laughs> เขาเปลี่ยนรถเป็นรถอะไรมาไม่รู้เนี่ย ไปไปเดี๋ยวเราไปลองวิ่งดูครับ เอ่อ อยากจะวิ่งแบบทางตรงๆอ่ะ ทางตรงๆมีไหม เซต จี พี เอส แป๊บนึงครับ อ่า แล้วก็วิ่งไปเลย ไป test test ได้ test ได้ มาดูซิว่าแรงขนาดไหนครับสำหรับเจ้าคันนี้ จะบอกว่าเกมไม่มีในตัดนะครับผม หรือหรือผมไม่ไม่เจอก็ไม่รู้นะ แต่ว่ายังไม่เห็นในตัดนะ ไปไปเราวิ่งดูครับ ดูดิว่าจะได้ความเร็วเท่าไหร่ครับผม เหยียบมิดไมล์ไปเลย สับสี่แล้วครับผมร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบครับ เครื่องยังแต่งไม่สุดนะ เครื่องยังแต่งไม่สุดบอกไว้ก่อน โอเค ไปครับสองร้อยกว่า สองร้อยกว่าสองร้อยกว่าสองร้อยสามสิบไปแล้ว มีคนตามตูดผมมาว่ะ มีคนตามตูดผมมาทำไมรถเขาแรงจังเลยวะ ไปครับสองร้อยห้าสิบแล้ว อุ้ยแรงจัดแรงจัด โอ้เจอ จี อาร์ Supra แซงครับผม เจอ จี อาร์ Supra แซงไปแล้วฮะ โอ้โห จี อาร์ Supra แรงกว่านะ เราได้สองร้อยเจ็ดสิบครับผม ตันละ <laughs> ได้แค่นี้แหละ สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ อ่าสองร้อยเจ็ดสิบนะกำลังดี ไปไปไปพุ่งไปพุ่งไป โอ้โห เรามาถึงสนามอะไรแล้วเนี่ย Pacific Cycle นะครับผม มีป้ายให้เก็บด้วยนะ มีป้ายเป็นเงินตรงนี้ให้เก็บด้วยนะครับ ก็ไปเก็บกันได้นะครับผม ได้เงินมานิดนึงนะ โอ้โห ฟิวฟ้าว่ะ ฟิวฟ้าว่ะ เฮ้ย เข้าไปข้างในยังไงเนี่ย เข้าไปข้างในได้นะครับผม แต่ว่าไม่รู้เข้าทางไหน อันนี้เข้าไปในกาลาด อันนี้กาลาด ให้ผมอยากอยากเข้าไปข้างในอ่ะ นี่เนี่ยข้างในนี้มันคืออะไรอ่ะ สนาม drift หรือเปล่า มันสามารถปรับให้รถเรา drift ได้ด้วยนะครับผมเนี่ย ตรงด้านขวามือนะครับ มันจะมีระบบ drift นะครับ นี่ drift โชว์ drift โชว์ อ๋ออ๋อ drift โชว์ drift โชว์ drift ได้ drift ได้ เกมนี้ drift ได้นะครับ เนี่ย drift โชว์กันนะครับ drift โชว์กัน เย้เฮ้ยผมเกือบไปชนเขาแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าเครื่องเรามันเหมือนไม่แรงเนาะ มันดูอืดๆไงไม่รู้อ่ะ เนี่ยครับนี่ครับโอ้โห drift โชว์ drift โชว์ไอ้ตรงนี้นี่มันทาง drag นี่ว่ะ นี่มันทาง drag นี่มันทาง drag เนี่ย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 เอาไว้ drag กับเพื่อนได้นะครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าตรงนี้มันใช้งานยังไงนะ อ่ะเดี๋ยวผมไปกดรับรางวัลก่อน อ่าได้รางวัลมาเป็น อี เอ็กซ์ พี กับเงินนิดหน่อยนะครับ เฮ้ยได้ตั๋วได้ตั๋วมาหนึ่งตั๋วว่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดตั๋วกัน นะครับผม อ่ะได้อะไรมาไม่รู้เพียบเลย อ่ะประมาณนี้ มาดิแข่งเปล่าแข่งเปล่า แข่งเปล่าบีบแต่บีบแต่มา หนึ่งสองสาม <laughs> ออกก่อนแล้วออกก่อนได้เปรียบ ออกก่อนได้เปรียบครับผมไปไป ซูป้าจะตามทันไหมซูป้าจะตามทันไหม ไปครับไปครับโอ้โหซูป้าซูป้า ซูป้าจะแซงแล้วซูป้าแซงไปแล้ว <laughs> แรงเกิน <laughs> ซูป้าโคตรแรงอะ <laughs> เราตามไม่ทันเลยฮะ รถเขาแรงเกินรถเขาแรงเกิน เราสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว เดี๋ยวผมไปแข่งดีกว่าทุกคนนะไปแข่งไปแข่ง ไปแข่งเอ่อเดี๋ยวก่อนนะ ไปแข่งนี้ไปยังไงโหมดเกม อ่าไป racing ครับผม หาห้องหาห้อง เดี๋ยวลองเอา จี อาร์ แปดหก ไปแข่งดูบ้างนะครับมาโอ้โหเจอ บี เอ็ม ว่ะ เจอซูเปอร์ว่ะโอ้โห รถแรงๆทั้งนั้นเลยอะ เราจะสู้เขาไหวไหมเนี่ย ไปครับ ใจถึงพึ่งได้ครับ โอ้โหมาถึงก็โดนเบียดเลย โอ้โหมาถึงโดนเบียดเลยครับโอ้โหโดนเบียดอีกแล้ว ใจเย็นลูกพี่เฮ้ยเรามันสิงทางโค้งเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ยโดน จี ที ไปโถเบียด ไปครับผมจังหวะนี้ เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารอ่าผมอาจจะได้ที่หนึ่งก็ได้อุ้ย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  ไปครับไปครับ รถเรามันเข้าโค้งดีเว้ยเอี๊ยดสิ <laughs> โอ้ยเบรกเบรกอยู่กึกเลยนะ ไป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  โอ้โหตอนนี้เราได้ที่สามนะครับที่หนึ่งมันไปไวมากฮะ รถมันแรงรถมันแรง ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย อืมแรงเกินแรงเกินตามไม่ทันเลย ไปครับไปครับ อืมนี่ขนาดผมอัพ อี เอ็กซ์ พี มาได้หลายเลเวลแล้วเนี่ยยังสู้เขาไม่ไหวเลยนะ สงสัยต้องเปลี่ยนรถแล้วล่ะถึงถึงจะทำตามเขาทันนะครับผม มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ฝีมือแล้วมันอยู่ที่รถนะครับ <laughs> รถไม่แรงก็แซงใครไม่ได้อยู่ดี <laughs> ไปไปยาวไปต่อยาวไปต่อ โอ้โห ไม่ทันจริงๆครับผม โอ้ที่หนึ่งมันเข้าเส้นชัยไปแล้วมั้งเนี่ย โคตรเร็วอ่ะ ไปครับ โอ้โห เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้ว drift โชว์หน่อย drift โชว์หน่อย โอ้ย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 ถอยหลังเข้าเลยแล้วกัน <laughs> เออ ถอยหลังเข้าเลยนะครับ อ่า เราสามารถดูผู้เล่นอื่นได้ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดอ่านเห็นไหม มันขึ้นว่าต้องให้ connect server นะครับ อ่ะ แล้วก็กดแท็บไป ถ้าเกิดไม่มีอินเทอร์เน็ตมันจะขึ้นประมาณนี้แหละนะครับผม อ่ะ แล้วเมื่อกี้ได้รางวัลไหมเนี่ย เน็ตหลุดก่อน มันอาจจะมีอะไรแบบว่า bug ๆนะครับ อาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบสมประกอบ <laughs> อะไรเงี้ย <laughs> อ่ะ เราสามารถซื้อรถได้เหรอ ใช้ตั๋วซื้อรถได้ใช่ไหม ผมมี ผมมีตั๋วทองแดงอ่ะ เราเอา เราเอาคันนี้มาได้ปะ Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสี่ นะครับผม อ่ะ ลองดูดิ อ๋อ มันเป็นสุ่มว่ะทุกคน มันไม่ได้ว่ากดแล้วได้ แล้ว แล้วซื้อรถได้เลยนะ คือมันสุ่มนะครับผม โอกาสหก โอกาสหกสิบใบถึงจะได้ <laughs> ถึงจะได้ จี ที อาร์ มานะ แต่ก็ไม่แน่ครับผม ผมอาจจะดวงดีก็ได้ อ่ะ เปิดไป อ่ะ เปิดไปครับ จี ที อาร์ จี ที อาร์ จี ที โอ้โห ได้เงินแสนนะครับผม อยากได้รถมากกว่าเงินนะตอนเนี้ยนะ เสียดาย เสียดาย อ่ะ ไปไป เดี๋ยวเราไป Open World ก่อนดีกว่านะครับ จริงๆแล้วมันมีสนามหลาย มันมีอีกสนามหนึ่งนะ เป็นสนามทะเลทรายนะครับผม มันจะมี map ในเมืองกับ map ทะเลทรายนะ เท่าที่ผมไปเจอมานะครับ ทะเลทรายก็จะมีแนวอีกแนวหนึ่งนะ มัน มันจะมีที่ให้เหิน มีที่ให้โดดนะ เดี๋ยวเราลองไปทะเลทรายดูนะครับ อ่า และนี่ก็คือ map ทะเลทรายนะครับผม นี่มันจะมีที่ให้โดดตรงนี้ด้วยนะครับ มันมีที่ให้โดดหลายที่เลยนะ เอาไว้แบบว่าโดดเล่นกันนะครับผม แบบนี้ฮะ วู้ฮู้ <laughs> มาถึงรถก็คว่ำกันเลยทีเดียวนะ โอ้ พี่อั๋นของแท้ครับ อย่ามาทำของแท้นะ ไม่ชนก็คว่ำนะครับ มีอยู่สองอย่าง <laughs> ไป วู้ฮู้ นี่ลงได้พอดีเลย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีที่ให้เหินเนี่ย นี่นี่นี่ มีที่ให้เหินโดดครับ โดดครับ โดดไปให้สุดครับผม วู้ฮู้ เอ แล้วก็โดดอีกทีนึง เย่ โอ้ย เอาหน้าลงซะแล้ว นี่นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้า ผมชอบอันนี้ ผมชอบอันนี้ ไปครับ ไต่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 ได้ไหมโอ้โห ไต่ไม่ได้ครับผม ผมไม่แน่ใจว่ามัน add เพื่อนเล่นกับเพื่อนได้หรือเปล่านะ แต่ว่ามันสามารถสร้างห้องได้นะครับผม ถ้า customize ห้องได้นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แล้วก็นัดกับเพื่อนนะครับ นัดกับเพื่อนว่าไปเจอกันที่ไหนนะครับผม ไปไปไปซิ่งหน่อย ผมว่าถ้าเกมนี้มีในตัสนะ มันจะเป็นอะไรที่สนุกสนานกว่านี้นะ มันคงจะมันดีนะครับผม ไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับจังหวะนี้ โอ้โห โดดโคตรสูง แล้วเอาหน้าลงด้วย โอ้โห สุดยอดเลยเรา มาตรงนี้มีที่ให้เหินอีกนะครับ ตรงนี้นี่ยังไงครับ ตรงนี้นี่ยังไงครับ โอ้โห <laughs> เอาด้านข้างลง เย่โอ้โห airtime ห้าวิ เลี้ยวฟ้าจะจัดนะครับ มาขึ้นตรงนี้ดิ ขึ้นตรงนี้ดิ เออ เออหมุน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  เฮ้ย รถไฟมา รถไฟมาพอดีเลย โอ้โห รถไฟชนได้ปะวะ อยากรู้เหมือนกันว่ารถไฟชนได้เปล่า เดี๋ยวผมไปหมุนควงสว่านตรงนี้ก่อน เอาละ ต่อไปก็ลุยครับ ลุยครับผม จังหวะนี้ นี่ นี่ควงสว่าน ควงสว่าน เออ <laughs> ทำได้แล้วครับ ทำได้แล้ว จัดไป จัดไป เอาได้เวลาโดดครับผม วู้ฮู้ โอ้ my god เออหน้าลง โอ้โห เอาหน้าลงดีนะรถไม่พัง ถ้าเกิดว่ารถมันสามารถมี damage ได้เนี่ยผมว่าสนุกกว่านี้นะ <laughs> โดดจนรถพังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เข้าท่าดี เข้าท่าดี เย่ เก็บ เก็บ เก็บเงินโดยการชนในพวกนี้ได้นะ ชนในพวกป้ายพวกอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย คันนี้เขาแต่งสวยดีว่ะ แต่งเป็นลายปิกาจูอ่ะทุกคน เฮ้ย นายนายรถนายสวยดีว่ะ รถนายสวยดีว่ะ แต่งลายปิกาจู โอ้โห รถสวย รถสวยเดี๋ยวตามตาม ตามไปดูรถสวยหน่อย โอ้ยเขาวิ่งเก็บป้ายนี่ว่ะ เขาวิ่งเก็บป้ายว่ะ เขาขยันว่ะ เขาขยันจัดๆทุกคน เอาเรื่อง เอาเรื่อง มาครับ เราก็เก็บบางป้ายเนี่ย เย่ ผมว่า handling การขับรถเกมนี้มันค่อนข้างแปลกๆนะ มันต้องปรับตัวสักพักหนึ่งอะนะ ถึงถึงจะชินนะครับ สำหรับคนที่เล่นใหม่ๆนะ ต้องปรับตัวสักพักหนึ่งเลยแหละ มันจะอารมณ์เหมือน รถตูดลอยๆ แต่หน้าเกาะอะไรอย่างเงี้ย งงไหมงงไหม ทรงทรงมันจะแปลกๆครับผม นี่ drift โชว์ drift โชว์ drift โชว์ โอ้โห ชนซะก่อน ถ้าเครื่องมันแรงกว่านี้ผมว่า drift มันเลยนะ สตาร์ทนะครับผม ศูนย์ถึงร้อยไป ศูนย์ถึงร้อย สี่จุดแปดวิ สี่จุดแปดวินะครับผม ศูนย์ถึงร้อยนะ แล้วสองร้อยอะโหสองร้อยนี่ยากเลย อุ้ยหมด หมดเขตก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ สตาร์ทแล้ว ไป อย่าไป อย่าไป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  ศูนย์ถึงร้อยสี่จุดหนึ่งสี่นะครับ ไปครับผมแล้วสองร้อยนะกี่วิ ทางไม่ค่อยอำนวยสะดวกเท่าไหร่ <laughs> ทางไม่ค่อยดี สองร้อยได้สิบสี่วินะครับผม เย้ ในสิบสี่วินาทีนะครับมันก็ถือว่า แรงแรงอยู่นะถ้าในชีวิตจริงก็ถือว่าแรงอยู่นะครับสี่ร้อยม้าเนี่ย หลังติดเบาะได้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้เราสามารถไปแข่งโหมดแข่งก็ได้นะหรือจะมาเล่นขับรถ ออกทริปกับเพื่อนก็ได้นะเกมนี้ค่อนข้างสนุกดีเหมือนกันนะครับผมแต่นี่ก็คือเกม Drive Zone Online นะครับผมก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้เล่นด้านล่างคลิปนะครับถ้าไม่ลืมนะ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย